เอาละฮะก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Toilet Tower Defense อีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> เสียงเป็นอะไร ตอนนี้ก็อยู่กับ episode ที่ 69 part ที่ 1 ผมบอกเลยว่าครั้งนี้นะ มีการอัปเดตเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือแบบว่าเป็นเจ้าตัว Toilet อะไรอย่างนี้นะครับ บอกเลยว่าเข้ามาเยอะมากๆนะ แต่ผมจะขอพูดโดยรวมเลยดีกว่าเนาะถ้าให้อธิบายทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลยว่าคลิปนี้จะใช้เวลาเป็นชั่วโมง ก็คือมันจะมีกิจกรรมด้วยนะ ซึ่งผมจะสอนทุกคนเนี่ยทำกิจกรรมครั้งนี้ด้วยนะ กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยมีชื่อว่า New Year นะฮะทุกคนก็คือเหมือนเป็นเทศกาลงานพลุอะไรอย่างนี้แหละนะก็ปีใหม่อะทุกคนสิ้นปีอะไรอย่างนี้ ก็คือทุกคนเห็นข้างบนนี้ไหมนี่ฮะถ้าเรานะครับออนไลน์ครบทุกๆ 1 ชั่วโมงนะ ทุกๆ 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้กล่องตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นกล่อง New Year 2023 Crate นะครับ คือกล่องตัวนี้เลยนะ ทุกคนสามารถซื้อเป็น Robux ได้นะ นี่เห็นไหม ถ้าทุกคนเปิดเนี่ย ทุกคนก็มีโอกาสได้ตัวนี้ด้วยนะ เป็นตัว mythic นะ เป็น Space ด้วยนะครับ เป็นการตี stun ด้วยนะ ทุกคนถือว่าดีมากๆนะ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ก็ตามนะแล้วก็มีโอกาสได้ตัว rare ด้วยคือเป็น Space เหมือนกัน stun เหมือนกัน ส่วนตัวนี้ผมไม่แน่ใจมันคือตัวอะไรอ๋อมันมี 2 ตัวเหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเค เฮ้ย นี่ไง แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเข้ามานะครับ เป็นระดับ Exclusive นะ แต่คลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมจะมาสอนหาพลุนั่นเองเนาะ เอาเป็นว่าคลิปถัดๆไปแล้วกัน เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวเนาะ ผมจะพยายามรีบทำคลิปให้แบบเร็วที่สุดนะครับทุกคนครับ โอเค ก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะทุกคนนะรู้สึกว่ากล่องExclusive Unit เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเอาตัวอะไรออกไปนะทุกคน ถ้าใครจำได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ พี่ขี้ลืมมากๆผมบอกเลยนะ โอเค แล้วหลักก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนวิธีการหากล่อง New Year คือ 1 เลย เราสามารถออนไลน์นะครับทุกๆ 1 ชั่วโมง ถ้าครบ 1 ชั่วโมงเนี่ยทุกคนเราก็จะได้เป็นกล่องตัวนี้มาเลยเห็นไหมนี่เป็นกล่อง New Year 2023 Crate นะครับนี่ทุกคนสามารถหาได้ฟรีๆเนาะทุกคนคือมันดีมากนะ คือออนไลน์ครบ 1 ชั่วโมงก็ได้ 1 กล่อง 2 ชั่วโมงก็ได้ 2 กล่อง หรือว่าถ้าใครแบบรอไม่ไหวแล้วพี่เทพทรูเลยโอเค ประมาณนี้หลักๆที่เกมเปลี่ยนแปลงเลยก็คือเป็นหน้าตรงนี้เนาะนี่เห็นไหมทุกคนมันเป็นวงกลมจากเมื่อก่อนเป็นสี่เหลี่ยมเนาะตอนนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนาะดูก่อนนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกไหมเอ่ยโอเค ไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วทุกคนเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะทุกคนนะให้เรากดเข้ามาที่ New Year เนาะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปตามหาพลุกันเนาะทุกคนเพราะว่าต้องบอกว่ามันมีเวลาจำกัดด้วยเนาะพอเราเข้ามานะครับมันจะมี 2 หัวข้อหลักๆนะเป็น Firework นะครับทุกคนนี่คือ Firework คือตรงนี้นะเห็นไหมนะ Firework นะครับตรงนี้ก็คือจุดเก็บพลุของเรานั่นเองนะก็คือแต่ละจุดเนี่ยต้องบอกว่ามีจำนวนพลุเนี่ย10 อันเห็นไหมอย่างล็อบบี้นะครับจะมีพลุอยู่ 10 อัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เก็บไปสักอันเลยนะทุกคนเห็นไหมอย่างล็อบบี้นะทุกคนเห็นไหมมันจะมีเป็นสีเขียว สีเขียว สีเหลืองเห็นไหมทุกคนสีแดง นะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้สีม่วงคือน่าจะหายากที่สุดแล้วนะสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากตามหาให้เสียเวลาเนาะก็สามารถ skip นะครับโดยการใช้ Robux ในการแก้ไขปัญหาได้นะครับทุกคนครับโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของล็อบบี้นะต่อไปนะครับเป็น Trading Plaza นะ Trading Plaza เนี่ยเราก็หาตัวพลุได้เหมือนกันนะทุกคนนี่ก็จะมี 10 ชิ้นเหมือนกันนะทุกคนเหมือนเดิมเลยนะครับใครไม่อยากตามหาก็ใช้Robux ในการ skip ได้นะครับทุกคนโอเคมี 10 จุดนะครับต่อไปรู้สึกว่าจะเป็น map เนาะ นะทุกคนอันนี้คือ map นะทุกคนนี่เห็นไหมแต่ละ map ก็จะมีให้หาเหมือนกันนะครับทุกคนสรุปแล้วนะครับทุกคนครับเขาจะให้เราหา 3.1 เลยคือล็อบบี้ล็อบบี้คือนี่จุดตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะครับหา ก็คือหาพลุ10 อันนั่นเอง Trading Plaza Trading Plaza นี่คือหา 10 อันเหมือนกัน ต่อไปคือ 3 นะครับก็คือหาจาก map นะครับสรุปแล้วนะครับเราต้องตามหาพลุทั้งหมด 30 ดอกอ่ะ3 map map ละ 10 จุดนะครับรวมกันทั้ง3 map เป็น 30 โอเค ต่อไปนะครับหลังจากที่เราเก็บพลุหมดครบทุกอย่างแล้วนะครับ เราก็สามารถมาแลกของได้นะ แล้วกดมาที่ Rewards ตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมอ่ะถ้าเราเก็บได้ 10 จุดเนี่ยเราสามารถแลกตัว Uncommon ตรงนี้ได้นะ เป็นระดับUncommon นะครับตัวนี้นะครับพอเราเก็บพลุได้ถึง 20 นะครับ ตรงนี้ก็จะปลดล็อกให้เรานะครับ แล้วเราเนี่ยก็จะได้ตัวระดับ Legend นะครับ ก็คือ Hunter Cameraman นะครับอุ้ย เป็นตัว sniper ด้วยเหรอทุกคน อู้โอเค ต่อไปนะครับ นี่ 30 นะครับทุกคน เราก็จะได้ตัว New Year Toilet นะครับทุกคน นี่เห็นไหมรู้สึกว่ามันจะเป็นจำกัดที่ 400,000 ตัวนะ ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยจะมีคนได้ไปแล้ว 200,000 กว่าคนนะทุกคน ผมไม่แน่ใจเพราะว่าลูกกุญแจมันบังอยู่นะ ผมหวังว่าผมจะเป็นหนึ่งใน 400,000 ละกัน เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ยจะเป็นตัวระดับ Limited ด้วยนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตามหากันเลยดีกว่านะครับทุกคน ที่แรกนะครับก็คือล็อบบี้นะครับ ผมเห็นแล้วจุดแรกก็คือตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้เมาส์กดไปได้เลยนะ หรือว่าใครเนี่ยที่เล่นโทรศัพท์ก็สามารถเอามือจิ้มไปได้ที่พลุตรงนี้เลย อ่ะ จุดที่1นะครับ อ่ะ จุดที่ 2 คือตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่คือจุดที่ 2 นะ อ่ะพลุจุดที่ 2 เราไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราเดินมาอีกนิดนึงนะครับ จุดที่ 3 อยู่ตรงนี้ อ่ะ จุดที่ 3 จุดที่ 4 นะครับ ชัดเจนมากตรงนี้นะครับ อ่ะ เห็นไหม แล้วก็ให้เราเดินมาถอยอีกตรงนี้นะครับ จุดที่ 5 นะครับ นี่ เห็นไหมครับ อยู่บนหัวตรง Summon Unit นะครับ อ่ะ กดไปเลยปึ๊บ อ่ะ จุดที่ 5 นะครับ จุดที่ 6 จุดต่อไปให้เราเดินมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงถังขยะตรงนี้นะครับ อ่ะ จุดที่ 6 นะครับ ต่อไปนะครับ จุดที่ 7 นะครับ อ่ะ จุดที่ 7 เดินมาตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมทุกคนนี่ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะ ตรงหินตรงนี้นะครับ อ่ะ กดไปเลย ปั๊บ จุดที่ 8 นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง Toilet City นะครับทุกคน อ่ะ จุดที่ 8 นะ ปึ๊บ โอเค จุดที่ 9 นะครับ ให้เราเดินมาตรงนี้นะ แนะนำว่าให้เราเนี่ยโดดหาต้นไม้ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะโอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็กดตรงนี้เลยนะนี่กดเห็นไหมอ่ะโอเคจุดสุดท้ายนะครับโอเค10จุดครบแล้วนะครับนี่ล็อบบี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมกดรับของเลยละกันเนาะ อ่ะ reward กดรับไปเลยนะครับนี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระดับ common นี่เราได้แล้วนะครับบอกเลยว่าเป็นตัว rare แน่ๆนะครับอ่ะล็อบบี้เราครบ10แล้วนะครับต่อไปเราไปที่ Trading Plaza กันเนาะทุกคนไป Trading Plaza นะ10จุดนะครับจุดแรกคือน้ำพุตรงนี้อ่ะ1ต่อไปตรงนี้นะครับตรงม้าหินอ่อนตรงนี้2จุดที่3นะครับจะอยู่ข้างในนี้นะเป็นสีขาวนะครับอ่ะจุดที่3ไปจุดที่4นะครับนี่ฮะทุกคนเห็นไหม ปึ๊บ อ่ะจุดที่5ตรงนี้นะครับอ่ะ ไล่ดูไปเลยนะ อ่ะจุดที่6ตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะจุดที่7อ่ะตรงนี้ใกล้ๆกันเลยจุดที่8นะครับให้เราโดดมาตรงนี้เลยนะครับตรงที่เรา warp ไปล็อบบี้อ่ะทุกคนอ่ะแล้วก็โดดมาตรงล็อบบี้ตรงนี้โอ้ <laughs> โอเคนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราโดดมาตรงนี้เฮ้ยเสียว โอเค นี่ฮะมันจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมนี่เราสามารถกดไปปกติได้เลยนะอ่ะต่อไปนะครับจุดที่9นะทุกคนทำการ reset ตัวเลยนะครับทุกคนดอกที่9นะครับปึ๊บโอเคดอกสุดท้ายจะอยู่ข้างหลังล็อบบี้ที่เราไปเมื่อกี้เลยเนาะที่เอาไปเป็นจุด warp นะครับมันจะอยู่ข้างหลังนะทุกคนนี่เห็นไหมทุกคนมันสีเดียวกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับกดเลยปึ๊บโอเคครบ10อันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรากดรับตัวไปเลยนี่ทุกคนตัว sniper ว่ะ โคตรเท่ นี่ฮะว้าวอุ้ยคนได้รับเป็นล้านเลยเหรอตอนนี้ล็อบบี้เราได้แล้วนะครับแล้วก็ Trading Plaza เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะเหลือพวกตาม map เนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวอย่างแรกนะผมจะไปที่ Toilet HQ นะครับดอกที่1นะผมจะเล่นในโหมดระดับ Nightmare นะครับทุกคนนะโอเค พอเข้ามาแล้วนะครับให้โหมดเป็นโหมด Nightmare เลยนะทุกคนเฮ้ย Nightmare เราเปลี่ยนใหม่ว่ะเป็นหน้าเจ๊อะไรไม่รู้ทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราเล่น Nightmare ให้ถึง wave ที่37นะครับใน wave ที่37เนี่ยผู้เขาก็จะออกมานะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเล่นไปถึง wave ที่37เลยแล้วกันโอเค let's go โอเคเห็นไหมผู้มาแล้วนะครับผู้ดอกที่1เราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปดอกต่อไปกัน จุดต่อไปนะครับเป็น Desert ระดับ Nightmare นั่นเองโอเคลุยต้องบอกเลยว่านะครับของ Desert เนี่ย map ทะเลทรายเนี่ยของ Nightmare เนี่ยเขาจะโผล่มาที่ wave 11นะครับทุกคนโอเคลุยกันเลยมีตัวหลุดนะแต่ไม่เป็นไรเรามาหาผู้นะครับทุกคนโอเคนะครับกด skip ไปเลยนะครับเห็นไหมครับทุกคนอ่ะอันที่2เราได้มาแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็จะไปที่ล็อบบี้เลยเนาะทุกคนไป let's go ต่อไปนะครับจะไปที่ Toilet Lab นะครับทุกคนระดับ Nightmare นะทุกคนไปอ่ะกดโหวตเป็น Nightmare เลยนะทุกคนปั๊บโอเคกด auto skip ไปเลยนะครับ wave 18 แล้วก็มันก็จะเกิดอยู่แถวๆนี้แหละนะครับทุกคนเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ wave 18ปุ๊บโอเคไหนไหนไหนเกิดอยู่ตรงไหนโผล่มาสิไหนอะทุกคน ผมหาไม่เจอเนี่ยน่าจะหลังนี้หรือเปล่าผมเจอแล้วทุกคนนี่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 เห็นไหมนี่ wave ที่18เขาก็จะเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับอ่ะกดไปเลยโอเค ต่อไปก็จะเป็น Toilet Lab เหมือนเดิมนะครับ แต่รอบนี้จะเป็นโหมด Medium นะครับทุกคน โอเค โอเค โหมดเป็น Medium เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเขาจะเกิดใน wave ที่ 4 นะ ผมกด Auto Skip ไปเลย อ่ะ ทุกคนเห็นไหมเกิดแล้วนะครับ wave ที่ 4 โอเค กดไปเลย แล้วก็กดไปที่ Lobby ต่อไปนะครับจะเป็น map ของ Cameraman HQ นั่นเองนะครับ เป็นระดับ Hard นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่นถึง wave ที่ 30 นะครับทุกคน โอเคไปกัน กดเป็นระดับ Hard เลยนะครับทุกคน แล้วก็กด Auto Skip ไปเลย ไปที่ wave 30 กันเลยดีกว่าเนาะ Wave 30 แล้วทุกคนเห็นไหม นี่ฮะทุกคนเกิดแล้ว ไปที่ล็อบบี้กันเลย ต่อไปนะครับเราจะไปที่ Paradise นะครับ wave ที่ 7 ระดับ Hard นะครับ โอเค let's go อ่ะกดเป็นระดับ Hard นะครับ Auto Skip ไปเลย โอเค wave ที่ 7 นะครับปุ๊บ เห็นไหมทุกคนเกิดแล้วนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นทะเลทรายนะครับ ระดับ Medium นะ wave ที่ 27 นะครับทุกคน โอเคลุยกัน เลือกเป็น Medium นะครับ กด Auto Skip ไปเลยนะ ระหว่างนี้ก็รอ wave ที่ 27 นะ ระหว่างนี้ก็รอ wave ที่ 27 นะครับทุกคน โอเคลุยกัน โอเค wave 27 เกิดเรียบร้อยแล้วนะครับทำการเก็บเลย หลังจากนั้นผมก็จะ warp กลับที่ล็อบบี้ ต่อไปก็จะเป็น Palm Paradise wave ที่ 18 นะครับ เป็นระดับ Medium นะครับไป let's go โหวตเป็นระดับ Medium เลยนะครับทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเรารอที่ wave ที่ 18 เนาะ โอเค โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็ wave ที่ 17 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า wave ที่ 18 เนี่ยเขาจะ drop ต้นไหนนะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าเขาจะ drop ต้นไหนนะแต่รู้สึกว่าจะเป็นต้นปาล์มแถวนี้แหละนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า wave ที่ 18 เนี่ยเขาจะอยู่ตรงไหน นี่ไงทุกคนต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดไปเลยนะทุกคน โอเค ไปต่อไปเลย ต่อไปนะครับชิ้นต่อไปชิ้นที่รู้สึกว่าจะเป็นชิ้นที่ 9 นะครับ เป็น map ของCameraman HQ นะครับ เป็นระดับ Easy นะฮะทุกคนนะครับเขาจะโผล่มาใน wave ที่ 8 นะทุกคนนะ โอเค เหงาอย่างนี้ต้องหาเพื่อนมานั่งด้วยนะครับ เกิดแล้วนะครับทุกคน โอเค ต่อไปชิ้นสุดท้ายนะทุกคน โอเค ไปล็อบบี้กันก่อนเลย โอเค ต่อไปชิ้นสุดท้ายนะครับ ทุกคน สุดท้ายแล้วผู้สุดท้ายของเราแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับจะอยู่ใน map ของToilet City นะครับในโหมด Easy นะ คือจะเกิดใน wave ที่1เลยนะทุกคน โอเคไปกัน โอเค หลังจากเกิดแล้วปั๊บเราก็จะเจอเขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับทำการกดเข้าไปเลย จากที่เราเก็บครบแล้วนะครับ reward ของเราก็ทำการแจ้งเตือน ผมเป็นคนที่ 225,327 ผมเป็นคนที่ 28 บึ้ม เย้ เราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวทุกคนรอดูคลิปรีวิวผมได้เลยนะครับว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่ครับ